ล็อกเก็ตรูปพ่อแม่หนึ่งภาพแทนความในใจมากมายเป็นล้านความหมาย รูปสุดท้ายที่มีแต่อยากให้เก็บเป็นความทรงจำตลอดไป ลูกค้าได้นำภาพที่ระลึกนะคะ เป็นภาพสุดท้ายที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ ให้เรามาทำการตัดต่อนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ สีเสื้อให้ดูสดใสขึ้นพร้อมกับ background แล้วก็ใส่กะโหลกของคุณพ่อนะคะ ที่อยู่ในกรอบแบบสำเร็จรูปแบบนี้ อัดพลาสติกกันน้ำใส่ไว้พร้อมกับรูปของคุณพ่อคุณแม่ อัดออกมาได้อย่างสวยงาม แทนล้านความหมายที่อยู่ในความทรงจำของเราได้ตลอดไปค่ะ ทางร้านเราเลือกใช้นะคะวัสดุด้วยเรซินนะคะ ในการทำล็อกเก็ตที่มีความคมชัด แล้วก็แข็งแรง แล้วก็สามารถเปลี่ยน background ได้ตามใจชอบ พร้อมกับสามารถที่จะเลือกอัดเป็นแบบเดี่ยวๆ หรือใส่วัตถุนะคะที่อยู่ลงไปในตัวกรอบได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ขนาดไซส์จะอยู่ที่ประมาณเหรียญ10นะคะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 6,500 บาทสำหรับไซส์ที่มีขนาดกลางขนาดนี้นะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถส่งมาหรือมาใช้บริการที่หน้าร้านของเราได้เช่นกันค่ะ ที่ห้างทองลักซิรีคลองหลวงและตลาดสดไอยราค่ะ
Sun says I'm in love.